ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ โอเค เดี๋ยวขอแนะนำตัวนะ พร้อมครับสามสอง
สวัสดีครับ ผม นาบิล อานานครับผม
สวัสดีครับโค้งสุดท้ายครับรายการใหญ่กลับไปญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งการเตรียมตัวความพร้อมตรงนี้เป็นไงบ้างครับน้องชาย
ยังเหลือถ้านับตั้งแต่วันนี้ระยะเวลายังเหลืออีกเดือนหนึ่งครับ ผมก็พร้อมแล้วแหละ ถ้านับตั้งแต่จากไฟต์ที่แล้ว แต่ก็ เอาเป็นว่าผมคิดว่าผมยังเพิ่มได้อีกประมาณ 30-35% ครับ
จากไฟต์ที่แล้วที่ต่อยไปเนาะคิกบ็อกซิ่งคราวนี้มาสลับกลับมาเป็นกติกามวยไทย การเปลี่ยนการซ้อมมันเป็นไงบ้างครับ
ก็กลับมาซ้อมในรูปแบบมวยไทยครับผม สเต็ปการตอนอยู่บนเวทีเตะเป้าอะไรอาจจะมีสเต็ปน้อยลงอาจจะนิ่งมากขึ้นครับผม แต่ก็มีการปล้ำตีเข่าครับผม ก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้กลับมา กติกามวยไทยครับผม เพราะว่าไฟต์ที่แล้วนะครับผมไม่ได้บอกนะแต่ว่าซ้อมคิกบ็อกซิ่งมันค่อนข้างเหนื่อยครับผม ถ้าให้คนแบบผมไปซ้อมคิกบ็อกซิ่งครับ เพราะว่า มันต้องสเต็ปขาอยู่ตลอด แล้วก็ต้องแบบ footwork อยู่ตลอดครับ มันเหนื่อยครับ กลับมามวยไทยรู้สึกเข้าทางตัวเองมากกว่า
ครั้งแรกในการต่อยคิกบ็อกซิ่งของเรา พอแน่นอนล่ะซ้อมมันเหนื่อยแล้วต่อยบนเวที ประเมินผลงานตัวเองมากน้อยขนาดไหนครับน้องชาย
ไฟต์ที่แล้วไม่เหนื่อยเลยครับ ถ้าต่อยนะครับ ผมรู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลย แล้วก็ผลงานก็น่าจะ ผมคิดว่าน่าจะดีอยู่ครับ 2 ยก ยก 3 ไม่ดีเท่าไหร่ มันพลาดครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ
ก็ติดใจชอบได้เหมือนกันเนาะคิกบ็อกซิ่ง
ครับผมว่ารู้สึกชอบครับ จังหวะดีอยู่ครับ
คราวนี้มาต่อยไฟท์ที่ว่าน่าจะรอคอยเหมือนกันกับการได้เจอกับแหมเรียกว่ามันเหมือนกับว่ามี story มาเรื่อยๆเนาะกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ในการต่อยกับทางอดีตแชมป์แล้วก็แชมป์ปัจจุบัน ในมุมมองของนาบิลประเมินเกม กับทางด้านของแฮกเกอร์ตี้ไว้ยังไงบ้าง
เกมจะออกมารูปแบบไหนผมไม่รู้ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะสนุกครับผม แล้วก็เขาดูมั่นใจมากครับ ก็ดีแล้วครับผมก็ถ้าขึ้นไปชกแบบ ไม่มีความมั่นใจเนี่ย มันจะ ประสิทธิภาพในการชกของตัวนักมวยเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะมากครับผม เราต้องมีความมั่นใจอยู่แล้วในตัวเองอยู่แล้วครับผม แต่มั่นใจเกินไปมันก็ไม่ดีครับ ก็ต้องรอดูว่าวันนั้นว่าเขามั่นใจมากน้อยแค่ไหน ก็แต่ส่วนตัวผมก็ เหมือนเดิมครับ ซ้อมเกินร้อยตลอดครับผมไม่เคยด้อยค่าคู่ชกอยู่แล้วครับผม เพราะว่า ทุกคนที่เขามาชกด้วยเขามีดีไม่เหมือนกันนะครับผม มันต้องออกมา ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ใช่ มันยังไม่ถึงเวลาครับที่แบบว่าผมจะแพ้ได้ ผมยังไม่อยากแพ้มากจริงๆครับผม แล้วก็ ผมต้องทำไม่ได้ครับผมต้องชนะผม มันยังไม่ถึงขาลงครับผม ตอนนี้ผมเพิ่งจะอายุ 21 เอง แล้วก็มันเป็นแค่ขาขึ้นครับ มันยังขึ้นได้เรื่อยๆ ตั้งแต่ 21 จนถึงอายุ 30 เนี่ย มันยังไม่ใช่ วัยที่แบบว่า เราจะ อ่อนลงได้ครับผมถ้าเกิดว่าวัยที่อ่อนลงแล้วเนี่ยหลังจาก30ไป35อย่างเงี้ย35มันอิ่มตัวละถ้าเกิดว่าเลย35ไปแล้วอ่ะร่างกายมันจะอ่อนลง มันจะเก่งน้อยลงอันนี้มันไม่แปลกครับผมแต่วัย21ขึ้นไปเนี่ย เราดีขึ้นได้ตลอดครับผมอยู่ที่ว่าจะทำตัวเองให้ดีขึ้นหรือเปล่ามันไขว้เขวแน่นอนว่า อายุแบบผมเนี่ยไขว้เขวได้ง่ายอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะเป็น สิ่งแวดล้อมครับผมการเที่ยวเพื่อนเพื่อนอะไรแบบนี้ครับผมยิ่ง fame ครับผมตอนนี้ผมได้ fame เยอะมากครับผมเป็นแชมป์อะไรแบบนี้ครับผม ก็มันก็มีเข้ามานะครับ แต่ก็ยังดีที่มันมีคนที่คอย support ผมอยู่ข้างหลังครับผมก็ มีคนคอยไกด์ทางให้ตลอดครับผมก็พยายามไม่ออกนอกลู่นอกทางให้มันมากครับ จะ ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะแพ้ได้ครับผมยังไม่แพ้ครับ
เซียนนิวองนาบิลว่าอาจจะบอกว่าแฮกเกอร์ตี้เหมือนกับเขามีความมั่นใจในค่อนข้างสูงเนาะถ้าพูดถึงเรื่องของอาวุธของแฮกเกอร์ตี้เนี่ย นาบิลคิดว่าเขามีอาวุธอะไรที่เด็ด
เขาต่อยหมัดเร็วครับ แล้วก็เข้าออกเร็วครับใช่เขา หมัดคมอยู่ครับคมคม แล้วก็เร็วครับใช่ หนักด้วยหนักอยู่ถ้าจังหวะเขาได้เขาหนักครับ แล้วก็ จังหวะที่เขาทำได้เนี่ยเขาจะทำเลยถ้า เห็นว่าได้ใจใหญ่ถ้าเขา ทำได้เขาจะได้ใจครับผมเขาจะเอาใหญ่เลยครับผมแล้วก็เนี่ยแหละจุดเด่นของเขาใช่ครับแต่ถ้าเกิดเขาเสียความมั่นใจเมื่อไหร่เขา เสียความมั่นใจเลย
แน่นอนเขาก็ยังคงเป็นแชมป์ในอีกกติกาหนึ่งนั่นคือกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับแล้วการมาเจอกับนาบิลแล้วก็เจอเป็นในกติกาของมวยไทยเนี่ยเราคิดว่ามันเข้าทางเราไหมในการเจอกันในรูปแบบของกติกามวยไทย
เข้าทางมวยไทยมันเข้าทางผมอยู่แล้วครับผมรู้สึกว่า ผมทำได้ดีครับในกติกามวยไทยนะครับ จะดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ รู้สึกดี ก็ได้มาป้องกันแชมป์ก็รู้สึกดีครับผมเข้าทางมวยไทยเข้าทางผมมากกว่า
คราวนี้ครับนาบิลครับรู้สึกว่าไม่รู้ว่านาบิลจะได้ดูไหมฮะในโลกโซเชียลครับทางแฮกเกอร์ตี้ลงรูปซ้อมกับทางด้านลงคลิปซ้อมนะกับทางด้านอาจารย์แจ็คนะฮะก็เป็นรูปที่เป็นภาพที่อาจารย์แจ็คครับเขาขึ้นไปบน
อ๋อ
ปีนเชือกนะ
ผม
แล้วก็คุณรู้สึกยังไงบ้าง
เห็นใช่ เห็นเป็นวิดีโอครับผมเห็นวิดีโอใช่ครับต่อย
เป็นวิดีโอใช่เป็นวิดีโอ
อาจารย์เขาขึ้นไปอยู่ที่มุมนะครับ
อ่า
แล้วก็แฮกเกอร์ตี้ก็ต่อย ผมไม่ไปยืนในมุมให้เขาต่อยแบบนั้นหรอกครับแต่ว่ามันก็ผมมองว่า อะไรที่มันผ่านโซเชียลเยอะๆเนี่ย มันเป็นคอนเทนต์นะมันเป็นคอนเทนต์มัน เหมือนเรียกกระแสครับผมก็เคยทำครับอะไรแบบนี้แบบเตะเป้ากับให้คนขี่คอกัน เตะเป้าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคอนเทนต์กระแสมากกว่าครับผมอะไรที่เขาจะขึ้นไปทำจริงๆอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมควรพูดดีไหมมันอาจจะทำให้ หลายๆคนจะมองแบบว่าคนที่ถ่ายวิดีโออะไรแบบเปลี่ยนไปครับผมแต่ถ้าเกิดในมุมมองผมรู้กันอยู่แล้วแหละ อะไรที่แบบว่าเวลาคนมีรายการแล้วเนี่ยถ่ายลงไปเยอะๆเนี่ยในโซเชียลอ่ะ มันคือคอนเทนต์ครับเขาไม่ทำจริงๆหรอกเพราะว่าสิ่งที่เขาจะทำจริงๆอ่ะ เขาจะไม่ให้ ฝั่งตรงข้ามรู้เขาจะไม่ถ่ายหรอกเขาจะซ้อมเก็บไว้กับโค้ชเขาแค่นั้นนะครับแล้วก็ อะไรที่มันลงโซเชียลไปเยอะๆเนี่ย มันคือ คอนเทนต์ครับผม
พูดง่ายๆก็คือดูเป็นสีสันก็พอได้
ดูเป็นสีสันครับผมใช่ครับชกกับผมก็นั่นแหละลองเดี๋ยวอีกหน่อยก็ซ้อมกับต้นมะพร้าวบ้างซ้อมกับเสาไฟบ้างอะไรก็ว่าไปครับ
โอเคอันนี้ผมโทษทีนะว่าจะขอถามย้อนกลับไปในเหตุการณ์หนึ่งตอนที่คุณต่อยเอ็นนาฮาชิครับจังหวะที่เอ็นนาฮาชิมุดออกไปนอกเชือกครับจังหวะนั้นนะครับจังหวะกระดุย
ครับ
จังหวะนั้นตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ผมไม่ได้ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าผมทำ มันไปเองครับผมเบรกไว้ผมเบรกเสียงในหัวไว้ไม่ทันครับมันไปเองครับแล้วก็ จังหวะเขาจะทำตามครับผมหมุนเตะเขาไปก่อนแต่ผมเตะโดนอาจจะไม่แรงหรอกแต่ว่ามันก็เตะโดนอ่ะ แล้วก็เขาก็โดดๆไปแล้วก็จะทำตามครับผมแต่ว่าผมเห็นเขาหมุนมาผมหลบทันครับ ผมหลบแล้วก็เตะเข้าไปทีหนึ่งครับผมจังหวะเตะอาจจะมองไม่ค่อยทันนะเพราะมันเร็วมากครับ แต่มันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่าเน้นๆเลยหลังจากเตะนะครับผมเตะเข้าไปปุ๊บแล้วเขามุดเชือกครับแล้วก็ ผมก็แทกเข้าไปทีนึงไม่รู้ว่าผม จังหวะมันได้ครับมันไปเองครับผมจริงๆครับ
Timing มันได้จริง
timing มันได้ครับผมไม่มันมีแบบว่าก่อนหน้ามันมี ไอ้นี่กันอยู่แล้วจังหวะ face off ครับผมวันก่อนหน้าผมมีผลักกันมีอะไรกัน ก็
หมั่นไส้นิดนึง
หมั่นไส้ครับใช่หมั่นไส้ใส่กันไปครับให้เจ้าๆกันครับผมก็ใส่เข้าไปครับ
พอเขา
ก็เสียหมาผม เอาตรงๆนะเสียหมาถ้าผมโดนก็เขินน่ะถ้าผมโดนก็เขินนะแบบว่าเฮ้ยทำอะไรเขาไม่ได้แล้วเขาแบบ ยังมาเอาลูกนี้มาใส่เราอีกอย่างเงี้ยเป็นผมถอดแทบถอดใจครับถ้าโดนลูกนั้นเข้าไปจริงๆ
คราวนี้เขาเงยหน้าขึ้นมาคือแบบ เขาเรียกว่ามุดออกมาแล้วอ่ะเขาทำหน้าไงครับอันนี้คุณอยู่ใกล้หน้าจะพอเห็นได้
โอ้หน้าไม่ผมแทงเสร็จปุ๊บผมเดินไปเลยผมแทงปุ๊บแล้วผมหันหลังให้เลยผมแบบไม่ได้มองเลย
หันหลังแทงเลยนะ
ใช่หันหลังแทงครับหันหลังแทงผมแทงเข้าไปปุ๊บแล้วผมเดินออกไปเลยผมไม่ได้สนใจแล้วว่าแต่ก็ดูจากหน้าเขาก็แบบขมวดคิ้วแบบอะไรวะอะไรของมันวะอะไรประมาณนี้ครับก็หัวร้อนอ่ะเป็นผมโดนเข้าไปผมก็หัวร้อนเหมือนกันครับ
แทงแบบหันหลัง
ผมแทงเข้าไปปุ๊บแล้วผมเดินหนีเลยแบบ หาตัวพ่อไม่เจอเลยครับทีนี้แทงเข้าไปปุ๊บเดินหนีเลย
ครั้งแรกที่คุณไปต่อยที่ญี่ปุ่นดูเหมือนว่าคุณจะสร้างความประทับใจกับแฟนๆมวยชาวญี่ปุ่นไม่น้อยนะ คนนี้คุณคิดว่าคุณจะเตรียมอะไรไปเป็นพิเศษสำหรับแฟนมวยญี่ปุ่น
character ผมก็เหมือนเดิมครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ แน่นอนว่าแฟนๆชาวญี่ปุ่นก็ต้องชอบอยู่แล้วเพราะว่า เป็นสีสันของบ้านเขานะครับผมแล้วก็ มันเป็นถิ่นกำเนิดของเขาอยู่แล้วแล้วก็ เขาน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอดูคู่ผมพอสมควรเหมือนกันครับผม
การที่นาบิลได้ไปต่อย ไซตามะครั้งแรกเนาะที่ญี่ปุ่น บรรยากาศที่ญี่ปุ่นการไปต่อยเสียงเชียร์บนสนามบรรยากาศบ้านเขาเป็นไงบ้างอะ
ก็ถ้ามวยถ้าคนเดินจังหวะแบบว่าคน เดินเข้ามานักมวยเดินเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะมีเสียงครับผม แล้วก็จังหวะเตะต่อยกันมันก็มีเสียงเชียร์นั่นแหละแต่ถ้าถามว่าสู้บ้านเราได้ไหมคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนเรียบร้อยครับผมเป็นคนไม่ อาจจะเสียงเชียร์อาจจะไม่เท่าบ้านเราผมรู้สึกนะครับความรู้สึกส่วนตัวนะครับมันก็มีครับเสียงเชียร์ครับผมแต่จังหวะยืนนิ่งๆมันก็จะเงียบมากครับผม มันแตกต่างว่ามันก็แตกต่างครับ ถ้าเทียบกับตอนที่ผมต่อย Impact Arena เมืองไทยเราผมรู้สึกว่า Impact มันตื่นเต้นมากกว่าครับแล้วก็ลุกเป็นไฟมากกว่าคนไทยเขาแบบโอ้โหแบบกระหน่ำกว่าครับกระหน่ำกว่า
นักชกไทยที่ไปต่อยที่ญี่ปุ่นหลายคนเนาะเขาก็บอกว่าเรื่องของสภาพอากาศการอยู่การกินนี่มันค่อนข้างมีปัจจัยในเรื่องของการ ต่อยบนเวทีส่วนตัวนาบิลเองมันมีผลตรงนั้นไหมเนาะ
มันก็มีผลครับมีผลจะ มากน้อยก็ ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราคิดมากไปหรือเปล่า ก็อย่าไปคิดมากอย่าไปเครียดมากเกินไปครับผมถ้า เราคิดว่าอีมันหนาวว่ะมันมีผลกับเรามากว่ะมันอาหารไม่ดีพอว่ะมันไม่ฟื้นอะไรเงี้ยเราคิดมากเกินไปครับมันก็จะมีผลมากครับ ก็ ผมไม่คิดมากผมชิลอยู่แล้วแล้วก็ ผมมีเพื่อนไฟที่แล้วนะครับผมมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ต่อยพร้อมกันด้วย ฮิวครับฮิวที่เพิ่งชกไปเหมือนกันครับ ผมก็อยู่กับเขาครับเขากินอะไรผมก็กินเหมือนกันครับกินเหมือนคนญี่ปุ่นเลยแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มครับอิ่มท้องดีแล้วก็ ไม่ได้สนใจอะไรครับผม เขาต่อยได้ทำไมผมจะต่อยไม่ได้คนอื่นก็ต่อยกันเหมือนกันหมด เขาก็คนเหมือนกันครับแล้วก็ผมไม่ได้คิดมากตรงนี้ครับผม ก็ผลงานก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรครับ แน่นอนว่ามันจะไม่มีแบบกะเพราไก่ไข่ดาวให้เรากินครับแต่ว่ามันก็มีครับซูชิซาชิมิ พวก ผมเป็นลูกครึ่งอยู่แล้วผมกินหลายๆอย่างครับผมไม่ว่าอาหารนานาชาติหรือว่าอาหารไทยผมก็กินได้ครับมันแล้วแต่คนจริงๆครับแล้วแต่คนจริงๆ
เออเออ คราวนี้ถ้าสมมติผ่านไฟนี้ไปได้เนาะสมมตินะถ้าเกิดเหมือนกับวันนั้นเนี่ยชัยชนะเป็นของเรา คิกบ็อกซิ่งอีกหนึ่งเส้นยังอยู่กับแฮกเกอร์ตี้เราตั้งเป้ายังไงดีกับเส้นนี้
ก็อยากได้ครับผมอยาก
ลุยต่อเลยไหม
ได้ครับถ้า ทางรายการเขาจัดนะครับก็ลุยต่อได้ก็ดีครับผมแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ผมชกหรือเปล่าเพราะว่า
ยังไม่ได้อยู่ในแรง
ผมยังไม่มีอันดับใน ranking เลยใช่ครับผม แต่มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมคนที่แบบว่าไม่มีอันดับใน ranking แล้วอยู่ดีก็ได้มาชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไม่ได้ก็คงดีครับเพราะว่าผมก็เคยต่อยกับเขาแล้วในกติกามวยไทย ถ้าผมชนะนะก็คงดีครับผมอาจจะได้ต่อยคิกบ็อกซิ่งเลย ก็ ใช่ครับก็คงดีครับ
ถ้าเรามีคำพูดหรือมี message อะไรจะฝากถึงแฮกเกอร์ตี้อยากจะฝากบอกอะไรแฮกเกอร์ตี้ครับ
เต็มที่ครับเต็มที่เรามาซัดกันบนเวทีครับซ้อมมาให้พร้อมครับแล้วก็ซัดกันบนเวทีให้มันรู้ไปว่าใครเป็นแชมป์
ในวิสุดท้ายฝากถึงแฟนมวยรอชมเราเชียร์ประมาณไม่ถึง1 เดือนดีแล้วเนาะ
ก็ ฝาก ขอกำลังใจจากทุกๆคนนะครับผมคนที่อยากจะ support ผมนะครับก็ขอกำลังใจจากทุกคนนะครับ ก็ไฟต์นี้ทำเต็มที่แน่นอนครับผม ไปเกินร้อยอยู่แล้วครับผมก็มันต่อเนื่องเนาะมันกำลังร้อนครับผมไฟต์ที่แล้ว ไม่ครบด้วยไม่ได้รับการชูมือด้วยครับผมไม่มีการตัดสินเนาะไฟต์หน้า ก็อยากให้มันมีการตัดสินนะครับผมอยากได้รับการชูมือนะครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับผมเวทีต้องรู้เป็นไฟครับ
ขอบคุณครับนาบิลโชคดีครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ